ร่วมงานลอยกระทงสายธารและแสงไฟ
อืม
รวมดวงใจแห่งความภักดีเพื่อน้อมรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะซึ่งเราจัดขึ้นในวันที่ 4 และ 5 พฤศจิกายนในช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะคะณ MEA SPARK พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยการไฟฟ้านครหลวงกิจกรรมในครั้งนี้มีกิจกรรมหลายอย่างค่ะทั้งเวิร์กช็อประบายสีโคมไฟกระดาษนะคะซึ่งก็เปิดให้ผู้ร่วมงานเนี่ยได้มีโอกาสได้สร้างสรรค์โคมไฟของตนเองในการจุดแสงแห่งความทรงจำส่งต่อพลังแห่งความรักความภักดีร่วมกันนอกจากนี้ก็จะเปิดโซนนิทรรศการบริเวณชั้นหนึ่งมีร้านขายของที่ระลึกค่ะจำหน่ายในกิจกรรมด้วยนะคะเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมสัมผัสบรรยากาศแห่งความรำลึกและความภักดีที่อบอวลอยู่ในพื้นที่ของ MEA SPARK อย่างงดงามแล้วก็ทรงคุณค่าเนี่ยเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นว่าคุณแซคเนี่ยไปดูในโซนของนิทรรศการนะแล้วก็จะมีเรื่องของกิจกรรมเวิร์กช็อปด้วยก็เชิญทุกท่านนะคะเข้าร่วมกิจกรรมกันได้นะคะวันนี้ยังทันนะ 17 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาท่านไหนที่สนใจนะคะก็สามารถไปร่วมกิจกรรมลอยกระทงได้ส่วนท่านไหนอยากจะเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยในช่วงเวลาปกติก็สามารถไปได้เช่นเดียวกันนะคะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาด้านในก็จะมีทั้งกิจกรรมแล้วก็ได้เห็นเรื่องราวความเป็นมาของพิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยด้วย
ครับอันนี้จุดนี้อยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่พิพิธภัณฑ์การไฟฟ้าไทยการไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเลียบค่ะ